รัสเซียได้ใช้เหตุการณ์ในไทยมาสร้างข่าวปลอมฮะ เมื่อไม่นานมานี้เราคงทราบกันดีนะครับถึงข่าวว่าโดยชาติสมาชิกนาโต้จะทำการฝึกและก็ส่งมอบเครื่องบินขับไล่แบบ F16 ให้กับยูเครนเพื่อใช้ในการต่อต้านการลุกรานของรัสเซีย แม้ณเวลานี้จะอยู่ในขั้นตอนของการฝึกนักบินยูเครนให้คุ้นชินกับเครื่องบิน F16 แต่ข่าวปลอมจากฟากฝั่งรัสเซียเนี่ยก็ได้เริ่มแพร่กระจายเป็นวงกว้างแล้ว เช่นยูเครนเนี่ยได้รับ F16 แล้วนั่นเอง ซึ่งข่าวปลอมหลาย ๆ ข่าวที่ถูกกุขึ้น โดยฝั่งสนับสนุนรัสเซียนั้นก็มีการนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยเหตุการณ์หนึ่งมาใช้โจมตียูเครนด้วย โดยเหตุผลเนี่ยก็เพื่อต้องการลดความน่าเชื่อถือของทั้งยูเครนและก็ชาติสมาชิกนาโตซึ่งเหตุการณ์ที่ฝ่ายสนับสนุนรัสเซียเอามาใช้สร้างข่าวปลอมนั้นก็คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2558 ตอนนั้นเครื่องบิน F16A หมายเลข 10208 ของฝูงบิน 102 พุ่งออกนอกรันเวย์แล้วก็ไปตกร่องระบายน้ำ โดยเจ้าของทวิตเตอร์ฝ่ายสนับสนุนรัสเซียนามว่าอีวานเนี่ยได้นำรูป F16 ของกองทัพอากาศไทยที่เกิดอุบัติเหตุมาใช้ในการสร้างข่าวปลอม พร้อมกับพาดหัวข้อความใหม่ว่ารัสเซียได้ทำการยิง F16 ที่นาโต้ส่งมาให้ยูเครนตกด้วยมิสไซล์คินเซาต่อด้วยการกล่าวว่าเหตุการณ์ทั้งหมดได้เกิดขึ้นเหนือน่านฟ้าบักมุตตามมาด้วยข้อความเย้ยหยันชาติตะวันตกแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเคลมว่าข่าวปลอมนี้ได้รับ confirm จากวอชิงตันโพสต์และรัสเซียทูเดย์ฝรั่งเศส ซึ่งโพสต์ทวิตเตอร์ข่าวปลอมนี้เนี่ยได้มียอดคนเข้ามาดูถึง 131,000 คนเลยทีเดียว